แก๊งทลายล้างโลก ดู มันจะเหลือรอดสักกี่ข้างวันนี้ เอาให้หมดเลย เอาให้หมดเลย แล้วก็พอเพียงนะคะ น้องมอนของแม่เนี่ย โกน ร่างโกน ใครทำร่างโกน โอ้ ใครทำร่างโกน ใครทำร่างโกนหมดเลยดู ไม่เหลือ อย่างงับมือแม่จิ โอ้สวัสดีครับ โอ้จุจุจุสวัสดีครับ สวัสดีครับผม เหลือแต่ใบบน เก่งมากนะคะ ที่หนูยังอยู่รอด <laughs> เหลือสองใบ ดู ดูลูกลิง ดูลูกยิง กินแต่จำได้เจ้ากินแต่จำได้เจ้า กินต้นยาปลอมอีกแล้ว มันกินฟรีๆเอารองเท้าไปนี่รองเท้าเอาไปเล่นเลยรองเท้าเนี่ย นี่จักกันนี่จักกันนี่จักกันโอ๊ยเจ็บ นี่จักกัน สวัสดีครับไอเหยอให้ไฟหน่อยได้ไหม โอ้โหฟรีแม่งเจ็บ เอาไปเลยเอาไปเลยไม่ให้ สีชมพูไม่ได้ ชมพูไม่ให้